ขอเชิญมาเที่ยวอุทยานไดโนเสาร์จังหวัดหนองบัวลำภูครับ ตั้งอยู่ที่บ้านห้วยเดื่อ ตำบลโนนทัน อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูครับ บริเวณทางเข้าก็จะมีซื้อบัตรเข้าชมนะครับ คณะ 50 คนขึ้นไป เด็ก 10 บาท ผู้ใหญ่ 20 ต่างชาติ 50 ครับ พระสงฆ์แม่ชีคนพิการฟรีครับ พอเดินเข้ามาก็จะเจอไดโนเสาร์พันธุ์สเตโกซอรัสครับ ขยับได้ครับ ไข่ไดโนเสาร์ครับ ไข่ไดโนเสาร์ครับ ดูไดโนเสาร์ลูกไดโนเสาร์ในไข่นะครับ ขยับได้ครับ โอ้ออกมาแล้วครับ พาราซอโลโลพัสครับ ขยับได้ครับ พันธุ์นี้เหมือนนกเลยครับ ร้องมีเสียงครับ สองตัวนี้ชื่อวายุแรปเตอร์ครับ เจ้าตัวนี้ชื่อแคมโทซอรัสครับ เขาทำอะไรในไข่ครับ ว้าวหุบไปแล้วครับ เอ๊ะเจ้าตัวนี้เหมือนในหนังเลยครับ ตามดูว่าชื่อพันธุ์อะไรครับ เขาชื่อเทอริซิโนซอรัสครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ชื่อพาราซอโรโทพัสครับ 4, 8, 9 เดือน ขอเชิญพาน้องๆหนูๆมาเที่ยวกันนะครับ ที่อุทยานไดโนเสาร์ บ้านห้วยเดื่อตำบลโนนทันอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับ ภายในอุทยานก็จะมีไดโนเสาร์ ที่ขยับได้หลายสายพันธุ์เลยทีเดียวครับ
รับเข้าสู่ไดโนพาร์คหนองบัวลำภูขอให้ทุกท่านเที่ยวสนุกและมีความสุขมากๆนะครับ
มีโอกาส มาเที่ยว หนองบัว ลำภูนะครับ เมือง น่าอยู่น่าเที่ยว อุทยานไดโนเสาร์นี้อยู่ ที่ ภูพาน หนองบัวลำภูครับ บ้านห้วยเดื่อ ตำบล โนนทันอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู สวัสดีครับ
มันเป็นตัวอะไรล่ะนั่นน่ะ